สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยลึกเรื่องราวการบันทึกเสียงกันเอ่อจากไอเดียแรก ๆ เลยที่พยายามจะจับเสียงเอาไว้ จนมาเป็นแผ่นเสียงที่เรารู้จักกันดีนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
เรามีข้อมูลประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเยอะเลยครับ อยากจะพาไปดูกันว่าเอ่อกว่าเสียงจะกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แบ่งปันกันได้เนี่ย มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง
จริง ๆ ค่ะ คือจุดเริ่มต้นมันก็ไม่ได้เป็นแผ่นกลมๆ สวยๆ แบบที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ มันเอ่อต่างออกไปพอสมควรเลย
งั้นเราเริ่มตรงนั้นเลยดีไหมครับ จุดที่ยังไม่มีแผ่นกลมๆเลย ย้อนไปนู่นเลย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด มีสิ่งประดิษฐ์หนึ่งชื่อ Phonautograph ของ Scott de Martinville
อ๋อ ค่ะค่ะตัวนั้น
ครับ อันนี้คือครั้งแรกเลยที่มนุษย์เราบันทึกคลื่นเสียงเป็นร่องรอยทางกายภาพได้จริงๆเอ่อบันทึกบนกระดาษรมควัน แต่ว่า
แต่ไว้เล่นกลับไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เล่นกลับไม่ได้ คือเหมือนแค่พิสูจน์ให้เห็นว่า เออ เสียงมันทิ้งร่องรอยได้นะ แค่นั้นเลย
ค่ะ เหมือนแบบสเก็ตภาพร่างไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้ลงสีอะไร จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้เสียงมันมีชีวิตขึ้นมาได้จริง ๆ ก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เอดิสันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โทมัส เอดิสันกับโฟโนกราฟ อันนี้แหละค่ะ คือเครื่องแรกเลย ที่ทั้งบันทึกเสียงแล้วก็เล่นเสียงกลับออกมาได้ด้วย
โห สุดยอดเลยแล้วเขาทำยังไงครับ
เขาใช้เข็มค่ะ กรีดลงบนแผ่นดีบุกบางๆเลยนะคะ ที่พันรอบทรงกระบอก อืม มีบันทึกไว้ด้วยว่าคำแรก ๆ ที่อัดเป็นเสียงเนี่ย คือเพลงกล่อมเด็ก Mary Had a Little Lamb
โห นึกภาพตามแล้วตื่นเต้นเลยครับ ได้ยินเสียงตัวเองหรือเสียงคนอื่นออกมาจากเครื่องจักรคันแรกเนี่ย
ใช่ค่ะ คงเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากในยุคนั้น แต่ว่า
แต่แผ่นดีบุกเอ่อฟังชื่อวัสดุก็รู้เลยครับ มันต้องบอบบางมากแน่
ถูกต้องเลยค่ะ บางมากเล่นได้ไม่กี่ครั้งก็คือ พังแล้ว
ๆ แบบนี้ก็คงยังเอาไปใช้จริงจัง หรือแบบทำขายเยอะๆไม่ได้สิครับ
ไม่ได้เลยค่ะ นั่นคือข้อจำกัดใหญ่เลย ความเปราะบางนี่แหละค่ะ มันก็เลยมีคนมาพัฒนาต่อยอด
อือฮึ
เบลกับเทนเตอร์ค่ะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เขาทำ Graphophone ขึ้นมา เปลี่ยนวัสดุเลยค่ะ
เป็นเป็นอะไรครับ
เป็นกระบอกไขขี้ผึ้งค่ะ wax cylinder อันเนี้ยทนกว่าเดิมเยอะเลย คุณภาพเสียงก็ดีขึ้นด้วยนะ เริ่มมีการเอาไปใช้บันทึกเสียงพูดตามสำนักงานอะไรแบบนี้
อ๋อ ดีขึ้นแต่ก็ก็ยังเป็นทรงกระบอกอยู่
ใช่ค่ะ ปัญหาเดิมคือยังเป็นทรงกระบอกการจะทำซ้ำเยอะๆ ก็ยังยากอยู่ดี
แสดงว่าโจทย์ต่อไปคือต้องทนขึ้นและต้องผลิตซ้ำง่ายๆด้วย ใครล่ะครับที่เข้ามาแก้ปัญหานี้
คนสำคัญมาแล้วค่ะ อีเมลเบอร์ไลเนอร์กับเครื่องแกรโมโฟนของเขาในปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด คนนี้นี่แหละค่ะที่พลิกวงการจริง ๆ
เขาทำยังไงครับ ถึงได้พลิกวงการขนาดนั้น
เขาเปลี่ยนสองอย่างใหญ่ ๆ เลยค่ะ หนึ่งคือเปลี่ยนจากทรงกระบอกมาเป็นแผ่นดิสก์แบบแบน อันนี้คือเปลี่ยนเกมเลย
อ๋อ แผ่นแบนๆที่เราเห็นกัน
ใช่ค่ะ แล้ววัสดุที่ใช้ตอนแรกก็คือครั่ง shellac ที่สำคัญคือพอเป็นแผ่นแบนเนี่ยมันผลิตซ้ำได้ง่ายค่ะ ใช้วิธีปั๊มเอาทำได้ทีละเยอะๆเลย
โห เข้าใจแล้วครับ นี่คือจุดเริ่มของการผลิตเป็นอุตสาหกรรมเลยสินะครับ
ซึ่งมันเหมาะกับแผ่นแบน แล้วก็ให้เสียงที่ดีกว่าแบบแนวตั้ง vertical cut ของเอดิสันด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ พอเป็นแผ่นแบนผลิตซ้ำได้ คนทั่วไปก็เริ่มเข้าถึงเสียงเพลงได้มากขึ้น นี่คือจุดกำเนิดอุตสาหกรรมเพลงจริง ๆ แล้ว แล้วจากแผ่นครั่งนี่มันไปเป็นแผ่นไวนิลตอนไหนครับ
ใช่เลยค่ะ แผ่นครั่งที่หมุนเร็วๆ เจ็ดสิบแปด อาร์ พี เอ็ม เนี่ย ก็ใช้กันอยู่นานพอสมควรเลยค่ะ จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บริษัท Columbia Records ก็เปิดตัวแผ่นแบบใหม่
แผ่น แอล พี
ใช่ค่ะ แผ่น long play หรือ แอล พี ที่เรารู้จักกัน ความเร็ว สามสิบสาม สิบสาม อาร์ พี เอ็ม จุดเปลี่ยนสำคัญคือวัสดุค่ะ เปลี่ยนจากครั่งที่มันแข็ง เปราะ แตกง่าย มาเป็นไวนิล
ไวนิลซึ่งมันดีกว่าอย่างไงครับไวนิลเนี่ย
โหดีกว่าเยอะเลยค่ะ อย่างแรกคือทนกว่า ยืดหยุ่นกว่า ไม่แตกง่ายเหมือนครั่ง สอง คือบันทึกได้นานขึ้นมาก
อ๋อ เพราะร่องมันเล็กละเอียดขึ้น
ใช่ค่ะ ร่องเสียงเล็กกว่าเดิม แล้วก็หมุนช้าลงด้วย จาก เจ็ดสิบแปด มาเหลือแค่ สามสิบสาม สิบสาม ทำให้แผ่นหนึ่งเนี่ยบรรจุเพลงได้ทั้งอัลบั้มเลยค่ะ เสียงรบกวนก็น้อยลงด้วยเบากว่าด้วย
โอ้โห อัปเกรดใหญ่จริง ๆ ทั้งทน ทั้งนาน เสียงก็ดีขึ้น แล้วแผ่นเล็กๆล่ะครับ แผ่นซิงเกิลเจ็ด นิ้วนี่มาตอนไหน
มาติด ๆ กันเลยค่ะ ปีถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ายคู่แข่ง อาร์ ซี เอ Victor ก็ออกแผ่นซิงเกิล เจ็ด นิ้วความเร็ว สี่สิบห้า อาร์ พี เอ็ม มาสู้
อ๋อ อันนี้ไว้สำหรับเพลงเดียว
ใช่ค่ะ เหมาะกับโปรโมทเพลงฮิตเพลงเดียว กลายเป็นที่นิยมมาก ๆ ในกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็พวกตู้เพลงสมัยก่อนนะคะ
ครับ แล้วเรื่องคุณภาพเสียงมันก็ยังไม่หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ มีเรื่องสเตอริโอเข้ามาอีก
ถูกต้องค่ะ ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เริ่มมีการนำการบันทึกเสียงแบบสเตอริโอมาใช้กับแผ่นไวนิลทำให้เราได้ยินเสียงแยกซ้ายขวา มีมิติมากขึ้นสมจริงขึ้นไปอีกขั้น
ครับ ถ้าให้สรุปไทม์ไลน์เร็วๆ ก็คือ
ก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอดิสันเริ่มบันทึกเล่นเสียงได้เป็นกระบอก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เบอร์ไลเนอร์เปลี่ยนเป็นแผ่นแบนทำซ้ำได้เป็นครั่ง แล้วก็มา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดแผ่นไวนิล แอล พี กับซิงเกิลทนขึ้นนานขึ้น แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเสียงสเตอริโอเข้ามาค่ะ
โห เป็นวิวัฒนาการที่ไม่หยุดจริง ๆ นะครับ จากแค่ร่องรอยบนกระดาษที่ฟังไม่ได้ กลายเป็นกระบอกเสียงที่เปราะบางมากๆเอ่ อแล้วก็มาเป็นแผ่นคลั่งที่ผลิตได้เยอะขึ้น และสุดท้ายก็เป็นแผ่นไวนิลที่ทนทานมาก แถมยังกลับมาฮิตในยุคนี้อีก
ใช่ค่ะ น่าทึ่งนะคะทั้งที่เรามีเทคโนโลยีดิจิตอลแล้ว แต่แผ่นไวนิลก็ยังมีเสน่ห์ของมันอยู่
มันสะท้อนว่าคนเรายังโหยหาการจับต้องเสียง หรือประสบการณ์การฟังแบบเฉพาะตัวอยู่จริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ การที่เสียงมันกลายเป็นวัตถุทางกายภาพได้แบบเนี้ยมันเปลี่ยนทุกอย่างเลย ทั้งวิธีที่เราสร้างเพลง แบ่งปัน ฟังเพลง มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของสะสมไปแล้ว อืม ก็น่าคิดต่อนะคะว่า
ครับ
ในเมื่อเราเดินทางกันมาไกลขนาดนี้แล้วจากร่องเสียงมาดิจิทัล แล้วก้าวต่อไปล่ะคะ การที่เราจะได้สัมผัสประสบการณ์จากเสียงที่บันทึกไว้อีกเนี่ย มันมันจะเป็นรูปแบบไหนได้อีกกันแน่